ท่านผู้ชมสามหัวเรือลากจูง โอ้เอาเรือเข้าช่วงเย็นนะย้อนแสงสักหน่อยนะคะ 17:30 น.สามหัวเรือลากจูงค่ะ โอ้ยลำติดหน้าแพนี่ลำใหญ่มาก วิ่งมันเข้าทางนี้แล้วเรือโป๊ะมันไม่เลี้ยวท่านผู้ชมจะเป็นจะต้อง มาโยกกันทางด้านนี้หมดเลยนะด้านหน้าแพนะคะ โยกมาทางนี้แล้วก็โยกไปทางนู้นการเดินเรือไม่ง่ายนะคะท่านผู้ชม โอ้โห ดูตับโสพล number 10เล่นเอาเอียง โอ้ฟัดหัวเหวี่ยงเหมือนกันนะ น้ำลงแล้วก็จริงเถอะ ตับโสพล number 95นี้เรือลำใหญ่มากๆ มีเรือโป๊ะเลยนะคะ น้ำมันลงช่วงเย็นน้ำลงแต่กระแสน้ำยังไหลแรงอยู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำเหนือลงมา ไอ้ตุ้มถ่ายคลิปวันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2568 นะคะท่านผู้ชมช่วงเย็น 17:30 น.สามหัวเรือลากจูงนะคะนำทีมโดยตับโสพลมี number 95 number 17 แล้วก็ number 10 นะคะ 95 ลำใหญ่สุดอะค่ะ number 17 อยู่กลาง number 10 อยู่ซ้ายมือของขบวน หัวฟัดหัวเหวี่ยงเมื่อสักครู่เพราะเรือโป๊ะมันไม่เลี้ยว เป็นเรือโป๊ะขนาดใหญ่ท่านผู้ชมใหญ่มากวิ่งมาจากทะเล ลากทวนกระแสน้ำนะคะ เสียงประกาศจากพี่กัปตัน ด้านหน้า จะลดเชือกหรือเปล่าจะลดเรือเหลือสองเรือสองลำหรือเปล่าเดี๋ยว ดูอีกทีนะคะเขาคุยวิทยุสื่อสารหรืออาจจะไปด้วยกันทั้งสามลำ เรือขนาบข้างปลดเชือกไปแล้วนะคะ ย้อนแสงสักหน่อยเรือขนาบข้างนัมเบอร์19ปลดเชือกไปแล้ว ส่งท้ายโดยทรัพย์โสพลเช่นกันขบวนนี้ทรัพย์โสพลเหมา <laughs> เหมา4ลำเลยนะคะเรือโป๊ะขนาดใหญ่ดูจากยางรถยนต์ เป็นยางรถบรรทุกนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ยางรถเก๋งรถปิกอัพ เป็นใหญ่ๆนะคะเป็นยางรถไถกับยางเครื่องบิน ดูเอานะคะอันไหนเครื่องบินอันไหนรถไถอันไหนรถบรรทุก โอ้ยเชือกมันรูด อ๋อก็ปล่อยเชือก การทำงานของพี่ๆชาวเรือไม่ง่ายนะคะ เชือกก็เส้นใหญ่ ส่งท้ายโดยทรัพย์โสพลนัมเบอร์8ขับโดย พงศกรนะคะ หนุ่มน้อยพงศกร ลุงสังเกตดูก่อนนะว่าเขาจะลดเหลือ2ลำหรือเปล่าเรือโป๊ะด้านหน้า มองดูแล้วไม่น่าลด ไปด้วยกันหมดเลยท่านผู้ชมไม่มีเรือถอยออกมานะคะไปด้วยกันหมดเลย3ลำด้านหน้าเพราะน้ำแรงนะคะตอนนี้อยู่ใน น่านน้ำของแม่น้ำป่าสัก พ้นจากสามแยกวัดพนัญเชิง แม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว อยู่จากตลิ่งนะคะท่านผู้ชมยังน้ำแรงไหลหลากอยู่แต่น้ำลดลง จะเป็นที่ทางเขื่อนเริ่มปล่อยน้ำน้อยลงนะคะ แต่ความแรงยัง แรงอยู่ สามหัวเรือลากจูงดึง4เรือโป๊ะนะคะ1เรือขนาบข้าง1เรือส่งท้ายขบวนนี้ใช้เรือลากจูงทั้งหมด6ลำค่ะ5ลำค่ะขออภัยท่านผู้ชม5ลำด้านหน้า3ขนาบข้าง1ส่งท้าย1 5ลำ เรือก็ไปไกลเลยนะขอบคุณทุกท่านนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับตุ้มขอบคุณที่เข้ามาชมขบวนเรือลากจูง หน้าน้ำปี 2568 วันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2568 นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมเรือตรงท้ายเข้าไปช่วยดันนะคะ เสียงกระหึ่มกระหึ่มนั่นคือเรือตรงท้าย ดันแทบจะเป็นเรือลำเดียวกันแล้ว <laughs> ดันติดดันติดว่างั้นเถอะ ไปแล้วนะคะกลับขอบคุณมากๆ